สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Ninja Raccoon Frenzy กันหน่อยแล้วกันครับเริ่มต้นกันเลยครับ วันนี้เอาทุนมาแค่100เดียวนะครับเป็นเกมลองใหม่ล่าสุดในค่าย pg ของเรานะครับมา แค่100เดียวพอวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่101นะครับ ไปเลย เฮ้ยวันนี้มันคืออะไรวะ มันคือลูกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมนึกก่อน มันเรียกว่าอะไรวะ ไม่มันไม่ใช่ส้มโออะมันคืออะไรวะ เออลืมเฉย ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ไวเยอะๆแล้วกันเกมนี้มันจะมีจุดเด่นของตัว Raccoon นั่นเองนะครับมันเป็นนินจาสามารถแยกร่างได้ ถ้าโผล่มาช่องบนแล้วช่องล่างไม่มีนะครับมันก็จะสามารถแยกร่างให้แถวนั้นน่ะ ตรงกันข้ามนั่นแหละครับผม เท่ากับว่าเกมนี้นะครับผมจะบอกให้เลยใบ้ๆเลยก็คือ สัญลักษณ์ Y สำหรับเกม Ninja Raccoon Frenzy ไม่มีเลขคี่นะครับไม่มี1 3 5 7 9ตัวมีแต่เลขคู่เท่านั้นนะครับผม ได้มาแล้วครับโอ้โฮแจ็กพอตแตกแรกผมมาแล้ว138ปรับ bet 10เลย ไป เนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยมันเรียกว่าลูกอะไรวะ <laughs> ลืมจริงๆนะเนี่ย เมลอนเอ๊ย แคนตาลูปเออโอ้โฮมันอยู่ในหัวผมตั้งนานแต่ไม่เป็นไรครับวายมาแล้ว6ตัวแล้วจับแล้วอุ๊ย10อย่างงี้ก็8ตัวสิอ้าวลบวาย8ตัวกันนี่คูณ4ด้วยดอกคูณ5มีอีก1 2 3 4 5 6เฮ้ยกี่ตัววะนับไม่ทัน โอ้โฮๆ ไหลกันไปต่อครับ อ้าวเหลือวายไว้2ตัวไม่ทำงาน จบเลยครับ1,326ครับผมโอ้โฮ <chuckles> อ้าวตอนนี้ผมมีอยู่ที่1,526แล้ว เล่นมาที่แค่ bet 5แล้วก็ปรับมา bet 10แตกไปแล้วกี่ที2ทีเท่านั้นใช่ไหมครับวันนี้ผมมีทุนน้อยๆก็ไม่ได้อยากจะไปไขว่คว้าโลภมากอะไรมาก วันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมนิดหนึ่งตรงที่ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบกันที่1,526นี่แหละครับผมชื่นใจแล้วผมพอแล้วนะครับผมอยู่ในโหมด safe ๆนะครับไม่ต้องโลภมาก เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม